สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายน้องพา เดี๋ยวยายน้องสิปลูกไอ้ผักจ้ะ ปลูก เอาดินมาตั้งแต่พุ่นละค่ะ ตั้งแต่ไอ้ที่ปุ๋ยหมักที่ยายน้องเอาดินเฮ็ดปุ๋ยนั่นแหละจ้ะ เอาดินเฮ็ดปุ๋ยหมัก บัดนี้ยายน้องจะมาปลูกผักแล้วค่ะเด้อ จะมาปลูกผักก็เลยเอากระถางกระโตเก่าเนี่ยที่เคยปลูกนี่แหละค่ะ จะเอาดินมาใส่ เอาดินมาใส่ปลูก นี่ ทำการจะปลูกหอมค่ะ จะปลูกใส่กระถางเอา เศษหินนี่เยอะ นี่หินเก่า จ้ะหลังจากนั้นเราก็เอาดินใส่นะจ๊ะเนาะเอาดินที่เอาขึ้นมานะจ๊ะเอาดินใส่เอาใส่ในกระถางนี่แหละจ้ะ จะเอาดินใส่แล้วก็เดี๋ยว จะเฮ็ดเบิดทุกกระถางนี่ล่ะเฮ็ดเบิดทุกกระถางเทิงห้ากระถางนี่จ้ะ ก็เอาดินใส่นะจ๊ะเนาะเอาดินใส่ ล้มลงแฮง ลืมเบิ่ง นี่จ้ะดินปลูกที่เอาขึ้นมานะจ๊ะเอาขึ้นมาจากตรง ที่ขุดอยู่นั่นล่ะ <laughs> ขุดขึ้นมาใส่นะกันเอาเพื่อนๆจ้ะเอามาก็เอามาปลูกก็เพราะว่ายายน้องบ่อยากปลูกเป็น บ่อยากปลูกเป็น แปลงค่ะเพราะว่าถ้าปลูกเป็นแปลงสิก็มันก็ มันลูกอยู่นี่เขาดูแลบ่ไหวก็เราก็ต้องปลูกเลยปลูกใส่กระถาง มันเป็นหยังมาขึ้นหลายแต่หญ้านี่ของเก่านี่เป็นสิเป็นตาเอาบ่ดินเก่านี่ คันมันบ่เป็นตาเอายายน้องก็สิเอาทิ้งเบิดนั่นล่ะเอาทิ้งซะดินเก่านี่ ดินพวกนี้มันบ่น่าเอานะ บ่เป็นตาเอานะจ๊ะเนาะเอาไปเท ออกซะ เอาของใหม่นี่ใส่เบิดโลด จะเอาเททิ้งซะ มันบ่เป็นตาเอาแหมเศษหินเศษหยังก็เยอะ เราก็เอาดินใหม่เรานี่ล่ะจ้ะใส่เนาะ มันเก่าก็เอาทิ้งเบิดซะ เดี๋ยวเอา ดินใหม่เรานี่ใส่นะจ๊ะ ดินใหม่เนาะก็ยังมีเศษหินมีเศษอันนี้อยู่ ก็ค่อยคัดออกไปนำนะจ๊ะเนาะ ก็ ไอ้ พวกไอ้เศษ ฟางที่ยายน้องเอามาเฮ็ดล่ะจ้ะเขาก็กลายเป็นดิน ถ้าเป็นดินที่สวยนะคะ เป็นดินที่สวยมากเลย ถ้าบ่มีเศษไอ้นี่ผสมเนี่ย โอ้ งาม งามมากๆ เลยค่ะ เป็นจั่งใดกับนี่ดอกเนาะ มันอยู่ส่วนไผส่วนมันดอกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า <laughs> เลือกออก <laughs> เอาเลือกออก เอา เฮาเห็นก็เอาออก เอาบ่เห็นก็เลี้ยวไปเนาะจ้ะ เอาสิละ เอาดินใส่ ใส่ไป ใส่ไปเรื่อยๆ ปลูกส่ำนี้ก็พออยู่พอกินดอก บ่ถึงชาวบ้านเพิ่นก็ปลูกหลาย ปลูกเยอะล่ะค่ะ ปลูกหอม แต่เฮาก็บ่ แบบว่าถ้าหลีกเลี่ยงการซื้อเพิ่นได้ก็อยากหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อนๆ จ๋า หนึ่งก็เปลืองเงินเนาะค่ะเนาะ สองก็ไปเสี่ยงกับว่านกับยาที่เขาฉีด อันเฮาปลูกซี้ เฮาบ่ต้องฉีดค่ะ บ่ต้องฉีดยา มันก็เป็นปุ๋ยในตัวของมัน เพราะว่าดินเขาก็เป็นดินที่มีสารอาหารอยู่แล้วจ้ะ ก็จากนั้นเขาก็เอาปุ๋ยเอาหยังมาเสริมเอานะคะ เอาปุ๋ยแบบเอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ที่เฮาเฮ็ดไว้นี่ล่ะจ้ะ เอามาใส่มาเสริมเอา แล้วก็พวกไอ้น้ำจุลินทรีย์ที่เฮาเฮ็ดนั่นค่ะ เฮาก็เอามาหดมาหยังก็เพิ่นก็งามดอกค่ะผัก จ้ะ ก็คัดเศษมันออก เศษอันนั้นอันนี้เก็บออกจักหน่อยเนาะค่ะ เอาใส่ไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ เอาใส่ไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนจ๋า เอาใส่แล้วเฮาก็จะค่อยเอาพันธุ์ผักเฮามาปลูก นำปลูกส่ำนี้มันก็พอได้อยู่ได้กินดอก บ่หาแต่เฮาปลูกหลายดอกเนาะ เอาใส่เพิ่นเต็มกระถางนี่แหละจ้ะ บ่พอ <laughs> เดี๋ยวไปเอามาอีก ไปเอามาเพิ่มอีก <laughs> มันบ่พอ มันบ่พอ พู้นอยู่ใต้ฮ่มบักม่วงพู้น <laughs> ไปหิ้วจักคราวเนาะจ้ะ ค่ะได้มาแล้วจ้ะเพื่อนจ๋าได้มาแล้ว หมาสองตัวนี่ก็ได้ เอาใส่มันเต็มเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราหดพอหดน้ำแล้วเดี๋ยวเขาก็ยุบลงค่ะ ถ้าเราหดน้ำแล้วก็ดินมันจะยุบลงอีก เอาน้ำหดซะก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋า หดเพิ่นซะก่อน เพื่อให้ดินมันได้ยุบลงแต่ว่าเราบ่ต้องหดเปียกเด้อค่ะเด้อก่อนเราจะปลูกอย่าเพิ่งให้มันเปียก เราหดเพราะมันไอ้ชุ่มๆจักนิดหนึ่งค่ะ เพราะเราได้เหน็บผักเหน็บหยังได้ ถ้าหดเปียกเลยมันจะเละมันจะปลูกบ่ดี หดพอเขานั่นค่ะ พอชุ่มซื่อๆน่ะค่ะบ่แม่นหดให้ โชกกันเถาะ ค่ะ อุ๊ยเสียงรถ จะรดน้ำจักหน่อยนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆจ๋าเอ้ยรดอันมื้อนี้นำก่อนบ่ทันได้รดอยู่ <laughs> รดเขานำจักหน่อยก่อน <laughs> บ่ทันได้รดตัวนี้แหม เออ รดจักหน่อยรดจักหน่อยลิโตนชาติ <laughs> เดี๋ยวเอาพันธุ์ผักมาปลูกนะคะ หอมค่ะ หอมจ้ะ ปลูกหอม หัวหอม <laughs> ตัดไปแล้ว จะปลูกเลยนะคะ ก็ปลูกไปจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋าปลูก ค่ะยายน้องก็บ่ได้ปลูกถี่แล้วก็บ่ได้ปลูกห่างนะคะวางกระถางแต่ละกระถางก็เอาจักสองแถวนะคะ เฮ็ดแค่สองแถวเพราะว่าเขากระถางเขาก็บ่ใหญ่นะคะกระถางน้อยๆ เฮ็ดจักสองแถว เหน็บไปเรื่อยๆนะคะเหน็บไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ซึ่งก็ดินเขาก็ยังบ่ทันได้กลบดีดอก เดี๋ยวเราจั่งค่อยเอาดินมากลบทีหลังก็ได้ จ้ะเราก็ปลูกไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปลูกให้มันเรียบร้อยปลูกให้มันแล้ว <laughs> เหน็บไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เหน็บไปเรื่อยๆ จ้ะ ซึ่งความห่างความถี่ก็เอาส่ำนี้แหละจ้ะ พอได้ <laughs> ก็บ่ต้องให้มันห่างหลาย เพราะว่ามันไอ้กระถางมันก็น้อย แล้วก็น้อยๆ ยาวๆ ก็เลยเฮ็ดเป็นสองแถวจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เฮ็ดเป็นสองแถวก็บ่ได้จักกี่นั่นดอกค่ะ ก็หอมก็มีเท่านี้นึง ก็ปลูกน้อยๆ ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วก็นะ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่า ไอ้พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นนะคะ เฮ็ดภายในครอบครัวนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายน้องเอาดินกบหน้าเขาก่อน เพราะว่ายายน้องบ่ได้เหน็บลงลึกนะคะ ค่ะ เอาดินกบหน้าเขา โรยกบหน้าซะก่อน เอาดินปลูกเขานั่นล่ะจ้ะ เอามากบ โรยกบเขาไว้นะคะ บ่เกิน 3 มื้อแล้วค่ะเนี่ย <laughs> เขาจะโผล่ขึ้นหมดเลย <laughs> เพราะว่าอันนี้ยายน้องบ่มักค่ะ เพราะว่าบ่ได้ปลูกเยอะค่ะ บ่ได้ปลูกเยอะค่ะ ก็คือหอมมันพร้อมที่จะเกิดแล้วค่ะ แต่ที่เบิ่งหัวหอม ถ้าเฮาตัดแล้วมันจะเป็นไอ้สีเขียวๆ อยู่ตรงกลางของเขานะคะ เวลาตอนเฮาตัดนะคะ ก็คือเขาพร้อมที่จะเกิดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาดินโรยทับเขาไว้ก่อนเนาะ แต่ละพอเวลาแดดเวลาหยังส่องเขาก็จะได้บ่ถึงตัวเขาได้เร็วเกินไปนะคะ จ้าเพื่อนๆ จ้า ซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆ จ้า ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะเอาน้ำค่ะ เอาน้ำหดให้เขาซุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ค่ะ เอาน้ำหดให้เขาซุ่มค่ะ ซึ่งก็มาถึงตรงนี้แล้ว ยายน้องก็ขอกราบขอบคุณนะคะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มาให้กำลังใจ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้แก่ยายน้องไอรินนะจ้ะ ยายน้องก็ขอกล่าวสั้นๆ ว่า สวัสดีเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า